โอ้ย เป็นหยังล่ะเอ้ย เจ้าคือให้เขาตบเขาตีเขาฆ่ามาคักแท้
โอ้ยอ้ายเอ้ยเมามายามไหนก็ตีน้องอ้ายน้องก็บ่ฮู้
จากว่าอ้ายเอาหยังเฮ็ดใจที่ทิ่มเจ้าไว้เสียน้ำตาพอมื้อนี้อ้ายกลับเห็นค่าในวันที่สายไป โอ้ย บอกเลิกเขาแต่เจ้าของให้ที่พลาดพลั้งไปทิ่มเจ้าในมือนั้นเวรกรรมก็เลยตามทันเฮ็ดให้อ้ายนั้นต้องเสียน้ำตา
ครับก่อนอื่นผมกับขอกราบสวัสดีก่อนเลยครับผมเฮียตั้มหำต่งและทีมงาน104ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมครับ ครับผมครับ
MV ที่เบิ่งไปเมื่อกี้นะครับเป็น MV เก่าของเพลงหัวใจโง่ๆครับร้องโดยอาร์มกนวล
โอ้ ที่เจ้าไทยไปแล้วแต่ว่าบ่สามารถเอาออกมาเผยแพร่ได้
ใช่เมื่อนี้เขาก็ได้อยู่บ้านซ่องดูฮีนะครับเหตุไหนถึงเผยแพร่บ่ได้กับหูอยู่นะครับมันมีชายคนนั้นอยู่ใน MV ที่เบิ่งไปเมื่อกี้นี่แหละ
จริงๆเราจะเผยแพร่ก็ได้ไม่เป็นไรเผยแพร่ก็ได้นะ
ไม่ใช่ตามปกติแล้ว
ครับ
เฮาสิเผยแพร่ที่ว่าที่ตัดเสียเฮ็ดหยังแล้วอ่ะเฮาสิปล่อยตั้งแต่วันที่ 27แต่มันเลยมาแล้วมาที่นี่ผมก็ต้องมาตอนนี้เฮาอยู่ศรีสะเกษนะครับก่อน
ครับผม
ครับ
อื่นก็บอกว่าอยู่ศรีสะเกษ
อยู่บ้านซ่องตรงนี้ครับพี่น้องครับนี่
อยู่บ้านซ่องดูฮี
เบิ้งครับนี่ห้องนอนครับนี่ละห้องนอน นี่ละห้องมันให้ผมนอนนี่นะครับทีมงานผมนอนนี่นะครับ
<laughs> ครับผม
ส่วนมันเป็นนอนรีสอร์ทนะครับ
บ่แม่น
โอเคเขาเรื่องเลย
เอาสาระเอา สาระกันเบิ่ง
MV นั่นผมเฮ็ดไปอู้ผมลงทุนหลาย
เอา
ครับผม
ค่าใช้จ่ายกะหูๆกันอยู่เนาะว่าเท่าใดครับกะ
เอาผมบอกค่าใช้จ่ายให้เลยบ่ต่ำกว่า30,000
คนเฮ็ดเพลงก็น่าสิฮู้นะครับ
ผมเสียทิ้งซื่อ
ไม่ต่ำ MV นี่ไม่ต่ำกว่า30,000ที่พี่ถ่ายไหนจะค่ารถค่าน้ำมันไหนจะค่าที่พักไหนจะค่าถ่าย
ค่าตัดต่อ
ไหนจะค่าลูกน้องค่าตัดต่อ
นัก
ค่า
ค่า
แสดง
แสดง
สแกนนั่นนี่ทุกอย่างนะครับมันมีค่าใช้จ่ายไม่เป็นไรถือว่าเขามีเกียรติศักดิ์ศรีพ่อ
ค่าคงค่าเข้า ครับ
เจ้าตัดออกเลยเจ้าเฮ็ดไม่จบ เห็นบ่
ตัดออกแมน
เนี่ยนะครับ
ผมตัดออกเลยผมบ่อยากมีปัญหาถามว่าสิปล่อยกับปล่อยได้อยู่แต่ผมบ่ปล่อยผมเลือกที่จะทำใหม่ผมบ่เสียดายดอกครับแต่ผมเสียดายความรู้สึก เนาะแม่นเนาะเดี๋ยวก็เว้ากันได้ว่า ครับถ้าผมปล่อยเพลงนั้นออกไปก็สิเว้าว่าจังซั่นจังซี่อีกเด้
แม่นครับผม
มีปัญหาหลายอย่างได้สู่เฮาเฮ็ดใหม่
ครับ
ตอนนี้กำลังเฮ็ดใหม่จังไดก็ฝากพี่น้องติดตามเลยนะครับพวกเฮาแก๊ง104สิสร้างผลงานให้ต่อไปสิ่งใดที่มันลงไปแล้วมีปัญหาผมก็เลือกที่สิบ่ลงดีกว่าเนาะ
เย่ ก็ ทำมันละไอ้ดีแล้วล่ะดีแล้วที่เราคิดสั้นๆมัน
มันก็คือว่าแล้วเนาะ
ครับผมผลงานเพลงนี้ครับอยากให้เขาไปฟังครับผมหัวใจโง่ๆ อาจสิเข้ากับชีวิตของหลายๆคนนะครับผมที่การเว้าการจาการกระทำใดที่เฮาเฮ็ดออกไปแล้วมันเฮ็ดให้ สองคนนั้นได้แตกแยกกันนะครับ อาจสิคิดฮอดคิดถึงการกระทำของเจ้าของที่เจ้าของเฮ็ดผิดไปนะครับ ผมว่าเข้ากับหลายๆคนครับ
บอกเลิกเขา
แต่เจ้าของ
เอา อยากเรียนน้ำเขา
ครับผมเอาว่าหันร้องเพลง
เอาพระเอกเอ็มวีเนาะ
ไม่อาจารย์ว่าแม่คือกันแต่ไม่น้องสองคนนี่ มาเป็นพี่กับน้องกัน
เอาแก่ง104เนาะ
ต้องผมเฮ้ยไปตัดดีกว่าป่าวะตัดเป็นแก่งเลยเป็นยังไงวะ
เขาแฝดฝาแฝด แฝด
แก่งก็ละ
เก่งสยามว่างไหน
แฝดคนละฝา
ตัวตัดโลดของว่าตัดทั้งจอดอก
นี่บักคนตัดนี่สร้างตัด
นี่แล้ว
เนี่ย
นี่แหละ
ถ้าจะตัดช่องนี้นะครับติดต่อเก่งสยามมาได้นะครับเก่งสยาม
ครับผม
ได้ครับ
ถ้า FC แก๊งลอยซี่จริงต้องตัดทรงนี้นะครับต้องตัดเนี่ยอาจารย์ออสให้เพื่อนพี่น้องเพื่อนเบิ้งเนี่ย
อาหารกลางจะน้อย
ครับผม ห่างๆเดี๋ยว
แก้
พี่น้องสนใจนะครับผมจะตัดแบบนี้ให้แบบเป๊ะเลยนะครับ
ว
ตัดให้เขาเนี่ยว่าจริง
เอาป่ะนี่เดี๋ยวแค่แสกอย่างนี้แล้วเอา
เอากันติ
คือสิเทเนาะเอาต่อไปเขาสิเป็นทายฉากอีหยังเนี่ยเพิ่นพร้อมไป
ห่างๆครับ เอาสิเอาบอกกับประเด็นอีกก่อน
กับ
นะครับเงินก็เสียไปแล้วในก็เสียไปแล้วเงิน กับ MV เก่ามันก็ดีอยู่เลย
ดีอยู่แต่มันกับเฮาบ่อยากปล่อยวะเฮาบอกว่าสิสั่งเดี๋ยวเขาเว้าเฮาได้ เนาะเฮาเสียเงินทิ้งไม่เป็นไร ซื้อใจคน เสียดายเด้เพื่อจะหาได้แต่ละบาท
ผมบอกซึ่งผมก็เสียดายเงินแทนอยู่เลย
ในยุคเขายากไร้แข้งนะ
แทนที่จะเอาเงินไปสร้างผลประโยชน์หลายคนนี้นะครับผมไม่ยัง กาถือว่าเพื่อความสบายใจของทางเขาและทางเขา
ครับผม
นะครับ
จังไดก็ฝากติดตามนะครับ MV เพลงหัวใจโง่ๆสิปล่อยเร็วๆนี่
ให้พระเอกเอาบอกมึง
ตอนแรกเพิ่นนั่นแหละ ตอนนี้เฮาเอง
เอาบ่แม่นได้บ่
ที่แรก
บ่แม่นได้บ่พระเอก
เอา
โทษเกาหลีปะนี่ไม่ได้เป็นพระเอกตัวประกอบอยู่
โอ้เกาหลี เกาหลี
อันยอง
เพราะว่าให้พี่น้องเพิ่งนานมันนานดีๆเพิ่งเกาหลี
อัน
ครับ
แฝดกันเนี่ย
เอากล้องไม่แก่นะครับนี่เกาหลี
ยอง
นี่ครับจะเป็นฝากไว้นั่นนะครับ
ฝาแฝดฝาแฝด
จะเป็นคู่หูหยุดโลกนี่ละ
ดูโอดูโอ
ครับนี่
สองคนนี่แหละครับเป็นตัว
คู่หูคู่หาครับผมเห็น
จุดเด่นเลย มันของผม
ฝากไว้นะพี่น้องแกง104มีดีให้ดูทุกวัน
โอ้ ตื่นดู ตื่นตื่นตื่นโอ้
โอ้ โหเอาแบบตื่นเต้นตกใจดิ
เอา
โอ้
ไหมเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เดี๋ยวกับ
เอาแบบสมมติเอาแบบกินเขาแซ่บมึงเอาคำนี้แซ่บไรเอา
โอ้
แบบกินเขาแซ่บ
ว้าว
เอาอย่างอีกเนาะ
แซ่บ
ฮะ
character เขา
ยังนั่น
แซ่บแซ่
โอ้กินข้าวแซ่บหลาย
เพลงนี้ก็จะว้าว
ที่ได้ฟังไปว่าหันเอาที่ได้ฟังไปว่าหันเดี๋ยวจะให้อามือนวลลองสดๆให้เบิ่งครับ
ครับผม
เพลงหัวใจงู
มันเขากำลังเขาน้ำข่อยเลย ข่อยอกหักข่อยบ่มีผู้สาวตอนนี้ข่อยโสดเลย ผู้สาวครับ
บอกเลยเขาแต่เจ้าของให้
ผมโสดเนี่ยครับ
เอาเว้าเบิ่งเอา
พ่อเฒ่าไม่เฒ่าเอ้ยอยู่ในช่องนี้กัน นะครับลูก เอาลูกเคยโสดเด้อ
เดี๋ยวให้รอน้ำเนี่ยโอ้ยเนาะ
เอาเหรอ
เอาสถานหกเนาะ บอกเลิกเขาแต่เจ้าของให้ที่พลาดพลั้งไปทิมเจ้าในมือ นั้น เวรกรรมก็เลยตามทันเหตุให้ไอ้นั้นต้องเสียน้ำตา พอสิมี ทางใดบ่ ที่สิพอให้อายแก่
เดี๋ยวเอาละไปฟังแบบดีๆไปฟังแบบเต็มๆดีกว่า อาจารย์ออดให้แล้วบ่ไหวแล้ว
แล้วก็สิมีเบื้องหลังให้เบิ่งนำเด้อพี่น้องไป
เบื้องหลังโคตรสุดอ่ะ
เดี๋ยวบอสเบื้องหลังเดี๋ยวเขาเอาใส่คลิปนี้เลย
บอกโคตรสุดอ่ะเอาเมื่อกี้นี่นะเขา
ไม่เราจะเอาอีกตัวหนึ่งที่เราจะไปถ่ายตอนต่อไปนี้
เดี๋ยวผู้ใดมาถ่าย
เบิ่งนะพี่น้องไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งเบื้องหลังกันต่อเลย
เอา
Let's go ครับผมจังได้กับฝากติดตามกันด้วยครับนี่ครับโตโกงเขาหน้าตาเป็นยังไงล่ะพี่น้อง ผลงานเพลงหัวใจโง่ๆมือนี้ก็กราบลาเพื่อนสนิทนะครับสวัสดีครับ มาดิมาดิมาดิ
เบิ้งห้อยเปิด
ขี่ขางกันด้วย เอามา ครับต่อไปเป็นฉาก คล้ายๆว่าแข่งรถชิงนางเอกกันครับพระเอกแพ้รถห้างแล้วเขาได้นางเอกไปกะสุดท้ายพระเอกก็ต้องบอกเลิกนางเอกก็เป็นคำว่าบอกเลิกเขาแต่เจ้าของให้พี่น้องไปเบิ่งกันครับ
พร้อม3 2